วันนี้มาปิดท้ายกันด้วยมวยหญิงนะครับใน
Fighter,
รูปแบบของไม่มี
twenty-eight years of age, one hundred sixty-five centimeters tall with a fight record, twenty-seven fights, twenty wins, representing Australia.
ใครยอมใครกับเด็ดมวยเดือด
Please give it up for Farrell Brooke Catherine.
ชกกันพิกัด ห้าสิบเจ็ดจุดห้า กิโลกรัมครับ นี่คือสาวแกร่งจากออสเตรเลียครับฟาเรลบรูคแคทเธอรีน
ท่านแรกครับจากประเทศออสเตรเลียครับ อายุ ยี่สิบแปด ปีครับ ชกมาแล้ว ยี่สิบเจ็ด ไฟต์ชนะ ยี่สิบ
วัย ยี่สิบแปด ปีครับสูงหนึ่งร้อยหกสิบห้า
นี่คือ Farrell Brooke Catherine
เซนติเมตร ในทีมของชาญชัยมวยไทยยิม
คู่ชกของเธอครับ จากสิงห์บุรีประเทศไทยครับ อายุ ยี่สิบสาม ปีครับ สูง หนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตรเช่นกันครับ ชกมาแล้วถึง ห้าสิบ ไฟต์ชนะ สี่สิบ ครับ ขอเสียงปรบมือต้อนรับสาวสิงห์ สอโสพิษ from Thailand.
อ่ะเป็นขวัญใจไปครับ ขวัญใจของน้องๆครับ
twenty-three years of age from Singburi, Thailand.
ขวัญใจของกองเชียร์ครับ
Give it up for สาวสิงห์สอโสพิษ
ทางด้านของ สาวสิงห์สโสพิษ หญิงเก่งจากสิงห์บุรีครับวัย ยี่สิบสาม ปีครับเมื่อวันนั้น หนึ่งร้อยหกสิบห้า อายุอ่อนแก่กว่ากัน ห้า ปีนะครับคู่นี้ แม่ชอบทรงผมของบรูคเหลือเกินครับ ชาญชัยมวยไทยยิมครับส่งเข้าประกวด เป็นสาวแท้ครับแต่ว่าตัดผมสั้นๆทรงพังๆครับ ประเภทหนังบูครับดูครับออกมาก็ใส่เลยครับ
ทรงผมทรงเดียวกันกับอดีตแชมป์โลกสตรอเวทนะครับโรสนามายูนัสนะครับฟาเรบรูคแคทเธอรีน โอ้แต่ว่าดูครับได้ทีละใส่ใหญ่เลยครับสาวสิงห์
skinhead มาเลยนะครับแบตเตอเลี่ยนเบอร์เล็กที่สุดครับ แม่สะอาดสะอ้านดีครับแล้วศีรษะสวยมากครับแม่ต้องระวังครับสาวสิงห์ปักศอกเข้าไป
แข้งขวามาแล้วครับ signature จุดเด่นของสาวสิงห์ เจอกันมาหลายครั้งแล้วครับกับฟาเรบลูแคทเธอรีนนะครับเจอกันทีไรนี่ก็สนุกแล้วครับ ทั้งคู่นี้แลกอาวุธกันอย่างดุเดือด ผลัดแพ้ผลัดชนะกันมาตลอดครับ
เอาของดีๆมาพิสูจน์กันเลยครับ
เข้ามารวบตีเลยครับชิงก่อได้ยังทำอะไรไม่ได้ครับสาวสิงห์ ฟันศอกยังไม่ถึง เสียบเข่าซ้าย วันนี้ชิงบุกตะลุยเดินก่อนเลยครับสาวสิงห์ ไม่ให้ฟาเรบรูคแคทเธอรีนตั้งตัว เกี่ยววงในตี ตีเสร็จตั้งกำแพงขวางไว้เลยครับ
แม่หนึ่งสองแล้วก็รวบสู้วงในครับสาวสิงห์ อาชีพถนัดอยู่แล้วนะครับ นั่นครับคุณแม่มาด้วยครับไฟนั้น มาเชียร์ถึงขอบสังเวียนแล้วครับ เจโสครับ เจโสรถมือสองในสิงห์บุรีครับ คุณแม่นี่ไม่ได้เป็นนักมวยนะครับ โอ้โหตั้งศอกเข้าไปตั้งศอกเข้าไปครับสาวสิงห์ แทงซ้าย
โอ้สามชุดครับลูกนี้ ยังไม่แตกครับ
ต่อย ต่อยกันมันมากครับมวยหญิงช่องแปด
เข่าลอยเข้าไปครับเข่าขวาปักศอกเข้าไปอีก โอ้ขอบตาเริ่มจะแดงๆแล้วครับ
อืมดูครับ มือถือทุกตัวก็กดวิดีโอหรือไม่ก็ไลฟ์สดไปด้วยครับ
ชมภาพช้ากันเลยครับ
โอ้โหปักข้ามศีรษะไปครับลูกนี้ วางแข้งขวาครับเตะแล้วบิดสะโพกครับสังเกตดูครับ นี่ครับแทงซ้ายลูกนี้สวยครับ ฟักเข้าไปแม่เข้าซอกคอครับ เข้าลอยครับแม่สวยๆทั้งนั้นครับ
ชมกันต่อยกสองครับ สาวสิงห์กับฟาเรลบรูคแคทเธอรีนจากออสเตรเลีย
แม่ดูจะคึกคักเป็นพิเศษครับไฟนี้ของสาวสิงห์ เอาโดนหมัดเหมือนกันครับ
แหมมีโดนเหมือนกันนะครับสาวสิงห์ครับดูครับดูจังหวะการรัดการบิดตีโอ้โห แบบนี้แหละครับถูกใจกองเชียร์นักแล้วครับ
เป็นมวยที่ต่อยสนุกอยู่แล้วนะครับสาวสิงห์ นี่กลับมาเป็นภาคที่สองครับ ภาคแรกนั้นถือว่าประสบความสำเร็จแล้วก็ไปมีครอบครัวนะครับ มีน้องแล้วหนึ่งคนก็พักร่างกายไปครับกลับมาอีกครั้งหนึ่งครับ ก็ทำหน้าที่ได้ดีนะครับดูแลร่างกายได้ยอดเยี่ยมมาก ปัจจุบันก็มีข่าวดีไปแล้วครับสาวสิงห์ครับ มีทายาทคนที่สองไปแล้วนะครับ ทั้งสามีแล้วก็ภรรยาแขวนแองเกิลเรียบร้อยครับ
โอ้โหดูครับโหนเตะแข้งขวา ฟาเรลบรูซนี่ก็สู้ตลอดนะครับไม่ยอมถอดใจครับแม้ว่าจะโดนหนักๆก็โต้คืนได้เหมือนกันนะครับ รู้ทิศรู้ทางกันเป็นอย่างดีครับคู่นี้
อ่ะ น้องๆนักมวยหญิงดูพัฒนาการนะครับ ถอดก๊อปปี้ของพี่สาวสิงห์ไปได้เลยครับการออกอาวุธ การแก้ปัญหาเฉพาะหน้าบนเวที หมัดหน้าหมัดหลังของทั้งคู่
อือหือ แข้งขวาครับ
ต่อยมวยนี่ต้องมีลูกปรุงแต่งนะครับ แก้ปัญหาเฉพาะหน้าเก่งๆครับดูครับ ฉายได้ต้องฉายครับ ขย่ำได้ต้องขย่ำเลยครับบนเวทีนั้นเป็นเกมการต่อสู้นะครับ จบแล้วก็เป็นเพื่อนกัน โอ้โหเตะเนียนตาเหลือเกินครับอ่าโดนกวาด
ลุกขึ้นมาได้ไปต่อครับสาวสิงห์ครับ พยายามจะคว้ามาเล่นวงในแม่ฟาเรลบรูคแคทเธอรีนชิงตีก่อนเลยครับงัดศอก โอ้ลูกนี้โตได้สวยครับ เข้ามางัดอัปเปอร์คัต ไม่ใช่ไม่โดนนะครับสาวสิงห์ครับก็โดนเหมือนกันครับแต่ว่าจะเอาคืน โอ้บริเวณใต้ตาซ้ายเหมือนว่าจะมีรอยบวมๆขึ้นมาแล้วครับฟาเรลบรูคแคทเธอรีน ไม่มีใครยอมใครจริงๆครับดูครับดูการออกอาวุธของแต่ละฝ่ายครับ
มาแล้วดูแฟนมวยครับ นาทีนั้นเนี่ยโอ้โห ยืนเฉียงเฉียงสี่สิบห้าองศาเบียดกันเอียดเลยครับ ไม่แปลกครับที่แฟนๆชื่นชอบครับสนุกทุกวินาทีครับ
โอ้โหเป็นอีกยกหนึ่งนะครับที่แลกกันสุดๆจริงๆครับครู่นี้ ชมภาพช้ากันเลยครับ แข้งขวาโอ้โหเต็มๆครับ
บักเข้าไปครับโอ้โหเตะเข้าไปครับ หวดขวาเข้าไปครับสาวสิงห์แทงซ้ายบรูคก็พยายามจะปีนขึ้นมาครับโอ้โหดูกระโดดเตะครับ นักสู้จากเมืองสิงห์ครับ บ้านเดียวกับพี่เตลำไซนะครับก็เคยฟิตซ้อมอยู่ด้วยกันครับสมัยรุ่งรุ่งโรดโรด อ่าครับลุ้นกันต่อครับคุณมารุต
โอ้โหยิง ยิงมากยกยิ่งสนุกครับคู่นี้ แลกอาวุธกันตลอดครับแม้ว่าจะเป็นมวยหญิง
แม่แคทเธอรีนบรูคก็สู้ดีเหลือเกินครับ
โอ้โหไต่ขวาแต่ละทีเสียงดังสนั่นนะครับสาวสิงห์ มาลุ้นวงในครับฟาเรลบรูคแคทเธอรีน ตีเข้าไป โอ้โหดูครับบิดไปบิดมา โอกาสสูงๆเดินเข้ามาครับฟาเรลบรูคแคทเธอรีน
มียืดมีหยุ่นครับเกมการต่อสู้บนสังเวียนเลือด ไม่ได้ก็ต้องไม่เสียวางขวาแล้วพับกำแพงไว้ แม่นี่ครับสวยงามมากครับเตะแล้วพับแบบนี้ครับ คู่ต่อสู้ก็จะคืนไม่ได้ครับ แต่มันหมายถึงว่าร่างกายร่างกายการล็อกการเกี่ยวคอต้องแน่นด้วยครับ ดู เอฟ ซี ของสาวสิงห์ครับหลังมุมแดง
โอ้โห
มีทุกเพศทุกวัยครับ ลูกเด็กเล็กแดงยันสุภาพบุรุษครับนี่ครับ ขนมาจากสิงห์บุรีเลยครับไฟนั้น โอ้โห แคทเธอรีนก็ไม่มีกลัวครับดูครับ เดินชนอย่างเดียว ปล่อยให้เตะเลยครับกะจะซื้อด้วยกำปั้นครับนี่ครับ
แม่ก็เล่นงานสาวสิงห์เอา เยอะเหมือนกันนะครับฟาเรบุคแคทเธอรีน โอ้โหลูกนี้ครับคนละเข่า สวนกันไปสวนกันมาครับฟันศอกเข้าไปเต็มๆได้แล้วรวบครับ แหมกองเชียร์นี่เชียร์กันเสียงแหบเสียงแห้งนะครับวันนั้น วางแข้งซ้ายคืนเหมือนกันครับ โอ้ดูครับดูทีมงานของฟาเรบุคแคทเธอรีนครับ
อ่าต้องเบรกครับต้องเบรกครับแม่ กรรมการบอกเบรกแยกแล้วต้องหยุดครับอาจจะเสียงดังนะครับ
แม่เหมือนจะยุบนะครับสาวสิงห์ครับโดนเข้าไปเยอะๆครับ เหมือนจะมี โรยๆลงไปครับ
แม่ไปผ่อนไม่ได้จริงๆครับเจอกับชาวต่างชาตินี่แข็งแรงมากนะครับใหญ่กล้ามเนื้อโครงสร้างสรีระ แต่ว่าแข้งยังทำงานได้ดีครับสาวสิงห์ เตะจนล้าเหมือนกันครับคนเตะ
โอ้โหรมรานพันตูกันมาครับ เกือบเกือบสามยกเต็มๆครับ
นี่ครับลูกชายนะครับ น้องวินเนอร์ ยังไวยกระเตาะติดพี่เลี้ยงอยู่เลยครับ
เดินหน้าลุยตลอดเลยครับ
หวาน หวานใจของแคทเธอรีนบุ๊กที่ยกมือนั้นก็เป็นนักมวยนะครับแม่จบแล้วครับ ใส่กันเต็มแม็กซ์จริงๆครับ สุดยอดมากๆ
ดูภาพช้าครับ นี่ครับแข้งขวานี่แม่นตลอดนะครับเตะด้วยหน้าแข้งนะครับสาวสิงห์ ลงทุนเอาชายโครงรับเลยครับฟาเรบรูคแคทเธอรีน แล้วก็ตีคืนครับ
โอ้โห แม่แทงซ้ายลูกนี้ครับ สับด้วยขวา
And after three rounds of action, we go to the judges' scorecards.
ไม่มีใคร ยอมใครจริงๆ ครับ สำหรับการชกของทั้งคู่
Ladies and gentlemen, and the winner is the
และออกเสมอกันครับ
Summer!